เฮ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่ ตึงมือครับตึงมือ เอาขึ้นเลยเนี่ย
ได้อยู่ครึ่งโล
ยื้อยื้อยื้อ โปเนี่ยยื้อเฮ้ยเฮียมินว่ะ เฮ้ย เดี๋ยวเพิ่งได้เอาเอาขึ้นเลยทีเดียวเนี่ยปึ๊ดทีเดียวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาขึ้น เออ
เฮ้ยน้ำกูยาว
เอ้ยเฮีย
โอ้ โหคายปลาเลย
ปลาอะไรวะ
นี่ไงมันคายปลา
ปลานิล โปเนี่ย โปเนี่ยอีกแล้วครับ เบิ้ลจริงๆครับ
ปลดไม้ตะกี้
เพิ่งปลดไม้ตะกี้ครับ ปลาช่อนเอ้ยเอ้ยมินมินขึ้นเลยโอเค โปเนี่ยครับ อ้วนๆครับ
ลงรถที่พี่อื่นละ
ฮะ
เดิมอ่ะ ไม่
โปเนี่ย โปครับ จะแย่งที่โปเนียครับ <laughs> โปเนียบอก
โอ้ตัวใหญ่ด้วย ยกได้ไหม
ยกเลยครับยกเลย มากิม